วันนี้เราจะมาทำอาหารนะคะ งบ สิบ บาท vs หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าเรามาจับฉลากดีกว่าให้ดาก้าเลือก
หนึ่งสองสาม
สอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยแม่โบมี challenge จะมาทำกับดาก้า
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอาหารนะคะ งบ สิบ บาท vs หนึ่งร้อย บาท
ว้าว
แต่ว่าเพื่อความยุติธรรม เรามาจับฉลากดีกว่าให้ดาก้าเลือก
เอางี้เราหลับตาก่อนแล้วผมจะทำ challenge
อ่าโอเค อะดาก้านั้นอ่ะเปิดพร้อมกันนะ เปิดให้ทุกคนดูพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
สอง อ๋อ
เย้
ของดาก้าได้หนึ่งร้อยบาท ของแม่โบได้สิบบาท
เย้
โอเค ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกัน
อือฮึ
ตามงบที่เราได้
ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับ ไปเลยครับ
ตอนนี้เราได้ของที่จะมาทำกันวันนี้เนาะ ของแม่โบเนี่ยได้งบสิบบาทนะ
Yeah.
แม่โบก็เลยได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาหนึ่งอันนะคะ ก็ราคาหกบาท ส่วนไข่เนี่ย ไข่เนี่ยแพ็คนี้นะมีสิบฟอง ราคาสี่สิบสาม ก็ตกฟองละประมาณสี่บาทนิดๆเนาะ
ของผมก็จะเป็นแซลมอนหกสิบสามบาทใช่ไหมครับ
ใช่ ปลาแซลมอนแช่แข็งเนาะหกสิบสามบาท
บรอกโคลีกับแครอทกับข้าวโพดอ่อนนะครับก็จะเป็นสามสิบสองบาท
ก็ของดาก้าจริงๆก็ประมาณเก้าสิบห้าบาทเนาะ
เนี่ย
ของแม่โบเนี่ยสิบบาทกับสี่สิบสตางค์เนาะ ก็ถือว่าได้ตรงงบทั้งคู่นะคะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปทำกันนะคะ
ครับ
ว่าของใครจะดูน่าทานกว่ากันเนาะ
เย่ไปเลยครับ
ตอนนี้ดาก้าอาหารพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดาก้าเขาล้างปลาแซลมอน ผักเขาก็หั่นมาให้เรียบร้อยเราล้างแล้วอีกทีเนาะ
เย่
ใส่น้ำมันไปนิดนึงใช่ไหม
นิดนึง
บางทีแม่ก็ไม่ใส่ด้วยซ้ำแต่ก็ใส่นิดนึงก็ได้ อ่ะนิดเดียวพอให้ไม่ติดกระทะเนาะ
แล้วก็เอาพริกไทยนะครับ
อันนั้นเกลือลูกอีกอันนึงพริกไทย
อ๋อ เดิน แค่นิดนึง
อ่ะ แล้วก็เกลือ โอเค
งั้นระหว่างเรารอแซลมอนนะครับเรามาผัดผักกัน
แต่วันนี้ดาก้าจะผัดแบบฝรั่งใช่ไหมดาก้าบอกว่าดาก้าขอใส่เนยให้มันหอมๆนิดนึงใช่ไหมครับ
งั้นก่อนก่อนนะครับก็จะตัดเนยก่อนเลย เอาแบบนี้
เมนูหนึ่งร้อยบาทของดาก้านี่ใช้ได้เลยเนาะ
Yeah หอมด้วยครับ
ถ้าไป ใช่หอมหอมเนย ถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ยเมนูนี้อย่างน้อยก็แพงกว่านี้แน่นอนอะเนาะ
Yeah.
เสียดายไม่มีกระเทียมกระเทียมหมดแม่โบลืมโรยเกลือนิดหน่อยใช่ไหมเกลือพริกไทย
เจ็บมือครับ
ของดาก้าหน้าตาน่าทานมากเลย
Yeah. Yeah โอเค
โอ้โห จัดเรียงสวยงามเลย นี่ของดาก้าได้แล้วนะครับ
Yeah.
ใครชอบบ้างก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำของแม่โบกัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูสิบบาทของแม่โบนะคะ ไข่ก็อาจจะลูกจิ๋วนิดหน่อยเนาะ ก็โอเคอะน้ำเดือดแล้วนะคะ แม่โบก็จะลวกเส้นมาม่าแล้วเมื่อกี้ได้ไข่มาแล้ว แม่โบชอบแบบไม่สุกมากเนาะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sunny side up เวลาเราจะไปผัดเราก็ไม่ต้องลวกแบบสุกมากเนาะ เดี๋ยวตอนผัดเราจะเละนะคะ โอเค แม่โบได้เส้นมาแล้วนะคะ ลวกแป๊บเดียว ก็ขอใช้น้ำมันที่บ้านละกันนะ แล้วก็ลูกชายใจดีให้ผักด้วย เพราะว่าเขาใช้ไม่หมดเนาะ
Yeah. Yeah.
อืม จะได้แบบสุขภาพดีหน่อยนะคะ นี่เราก็ใช้เครื่องปรุงของเขานี่แหละ ใส่เข้าไปเลย โอเค แม่โบได้แล้วนี่ อาหารเย็นวันนี้ ใช้ได้นะ ดูดีนะ แล้วก็นี่โปะไข่ดาวหนึ่ง
Wow.
สิบบาท โอเคนะคะ ก็ได้มาแล้วเนาะเมนู หนึ่งร้อย บาท vs สิบ
ครับ
บาท ก็ทำได้นะ
No. Yeah.
เนาะแต่ของแม่มีแบบ มีชายหนุ่มใจดีแบ่งผักให้ มันก็เลยแบบ
ดูสวยกว่า
เป็นเออ แบบดูดี อิ่มอยู่ อิ่มอยู่ มาชิมดีกว่า
ใช่ครับ
เนาะ
คำของผมนะครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็นแซลมอนนะครับ นี่ก็เป็นเอ่อแครอทนี่ก็เป็นบรอกโคลี
อือหือ
อืม อื
อือหือ
ม
ดูดีไหมของแม่โบคือแบบ ต้องเจาะไข่ด้วยอะเนาะมันถึงจะแบบ นัวนัวเข้ากันนะ ใครชอบทานอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกเนาะ หรืออยากเห็นแบบดาก้ากับแม่โบลองทำเมนูไหน บางทีเราก็ไม่เคยทำหรือว่าไม่ได้เคยทานหรอกแต่ว่าเราเห็นคนอื่นทำแล้วเราก็อยากลองเงี้ยก็มีนะคะ อืมของแม่อร่อยอ่ะ
ผมก็อร่อยครับ
อืม คือจะบอกว่าเวลาเรางบไม่เยอะอะให้เราทานโปรตีนเยอะๆนะคะ โปรตีนจากไข่อะมันก็ไม่แพงไง ไข่ก็ลูกหนึ่งตั้งแต่สามถึงห้าบาทเนาะแล้วแต่ขนาด โอเค ถ้าใครชอบเมนูไหนนะคะ ก็ ลองคอมเมนต์มาบอกเนาะ แล้วก็อยากเห็นพวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามนะ รักษาสุขภาพแล้วก็รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ออกมาโจะออกมาโก ออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย